ไปวันนี้ท่านผู้ชมใกล้เลยปีใหม่แล้ววันนี้คือวันที่31ใกล้เที่ยงคืนแล้วเราถ่ายตอนนี้คือกี่โมงนะ4 ทุ่ม กว่า ผมมีนี่มานำเสนอช่วงปีใหม่ท่านผู้ชมแบบ นี่เราจะมาทดลองกันนะกับวิดบึ้มนะ อันนี้อันใหญ่นะ หาซื้อทั่วไปผู้ชมนี้เรียกว่าจรวดกับ อันเล็กดูซิว่าอันไหนมันจะ สวยกว่ากันไอความดังนี่ผมไม่ค่อยสนใจแต่ความสวยดูได้ว่าอันไหนจะเจ๋งกว่าแล้วไปลองอันเล็กเลยดีกว่าไป ตอนนี้ผมก็ต้องมารอ อีก1 ชั่วโมง 20 นาทีจะปีใหม่คุณผู้ชมตอนนี้ 4 ทุ่ม 50 กว่ามั้ง แล้วตอนปีใหม่ผมจะไปทดลองใหม่ผมเหลือของอีกเยอะแยะเลย นี่ เอาให้หนักๆเลย เจอกันเที่ยงคืน เปิดไฟด้วย ช่วงตอนนี้ผมเหมือนได้ยินเสียงคนไหนนอกบ้านนะน้องบอกผมเมื่อกี้นะที่ผมนอนรอ ใครว่าไม่รู้
ไอ้เชี่ยรถดัง รถดังใช่เลย ใครวะ
ใคร
โอ้ยจะเข้าไปทำไมอ่ะ
ตอนนี้ไม่มีใครชมน้องผมแบบหูฝาด
ฝาถ่าอะไรวะดีอย่างชัดเลย
จริงเนี่ย
เออ
พอแค่นี้ก่อน เราก็ไป ลองกันได้เลยนะ ดูซิว่าตัวเล็กกับตัวใหญ่โอ้โหตัวนี้ดูผู้ชมดูรอบๆที่นี่คือ แลนด์มาร์ค เฮ้ยตากล้องเดินตามมา ไปเดินตามมากล้องนี่คือที่นี่คือแลนด์มาร์คนะ นี่คือกลางหุบเขาท่านผู้ชมที่ผมมาจุดวิดบึ้มกันนะดูซิว่าช่วงปีใหม่แต่กลางหุบเขาก็มีคนจุดเยอะกันนะเนี่ยช่วงเนี้ย นี่ผมว่าอาจจะหล่นเขาได้ แล้วก็นี่ลองไง มันจะสักแค่ไหนกันนะ เห็นไหม พอมัน โอ้ยคนแรงพอขึ้นเนี่ยก็ไล่ตามเลยนะเฟิร์น โอ้ยดูดู เป็นไง อันนี้แบบธรรมดาเบสิกนะผู้ชมก็เหลือตัวใหญ่ผมก็ไม่เคยลอง เสียงอะไรวะ ที่ลองคือ
นก นก นก
ถอดจุกออกปุ๊บ เจอดินปืนนะ เราไปลองตัวใหญ่กันเลยนะครับ นี่เราจะลองตัวนี้นะมาใกล้ๆหน่อยมาใกล้ๆนี่ ว่าตัวนี้เป็นยังไงนะเฮ้ยเยอะเยอะเยอะยัง
ตากล้องก็กลัวเป็น
เราอย่ากลัวนะครับถ้าเกิด
ล้มล้ม
จุดแล้วนะครับตัวนี้ ไม่รู้มันจะเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชม โอ้ยแรงมาก โคตรเจ๋งเมื่อกี้ ทันปะ ตาก็ถ่ายทันไหม
ทันอยู่
ตอนนี้เหมือนน้องผมได้ยินเสียงคนไออีกแล้วครับเรากำลังไปตามหาเราจะเข้าไปที่มืด นู้นท่านผู้ชมมันมืดมากแต่เรา พวกเราใจใจไงแก๊ง สามซ่าเกี้ยวหู432ลุย ตอนนี้เราไม่รู้ว่าตรงนั้นมีอะไรไปแต่เราไม่กลัวลุย ฮันแน่ระหว่างทาง
เออเอาเก้าอี้ออกไปเฟิร์น
ตอนนี้ทุกอย่างมืดมากเลยทีเดียว โดนไฟเราไปก็กระเจิงหมดแล้วบอกเลยพี่ปรู ตรงไหนเฟิร์นตรงไหนเอ็งเห็นตรงไหน เอ็งเห็นคนตรงไหนเมื่อกี้
แมวอยู่
ฮะ
แมว
เอ็งเห็นคนตรงไหนเมื่อกี้
มึงคุยกับแฟนทำไมเนี่ยเฮ้ย
พี่แมวอยู่โอ้ยไม่มีแฟนเว้ย
เบาๆเอ็งเห็นคนตรงไหนเมื่อกี้
อ๋อมันเป็นกิ่งไม้
ไหน
ไหน
ไหนอะ
พุ่มไหน
นี่ไง
ไหน
แต่ต้นแมวอยู่เนี่ย
ไหนแมววะ
ที่เขาติดป้ายไว้นี่ไง
ไหนวะ
อันนี้ต้นขี้เหล็กแมวอยู่
อ๋อ บ้านแมวไง
กิ่งเขาเหรอ เฮ้ยพี่เอิร์ธจะจุดตรงนี้ไม่ได้
เดี๋ยวมันติดนี่ไม่
ตรงนี้แมวเยอะมาก
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวแมวมาเจอเหรอ
สัตว์มันไวมันได้ยินเสียงดังกว่าเรา
อ๋อที่เขาชอบเอาแมวมาทิ้งกันนะตรงนี้นะ
อืม จุดตรงนี้ไม่ได้แต่ป้าหนูด่าทีเนี้ย
โอ๊ย เขาน่ากลัว
มา
เหี้ยแม่งไม่ขึ้นไอ้สัตว์
เดือด เดือดว่าแล้วเดือด
วันนี้ผมก็ ไม่มีอะไรผู้ชมน้องผมซาฝะกระจอกพูดกัน ไปเรารอเที่ยงคืนกันเลยผู้ชมนี่เรามาเช็ค
ไอ้เหี้ย
เดือดอีกกระจงกระเจิงหมดอะ
ผู้ชมตอนนี้ผมกำลังปัก อุ้ยโคตรแรง ขอเติมความซ่าอ่ะ นี่เราขอปัก โอ้โหขึ้นคอ หนึ่งดอกผู้ชม สองดอกนะ ใกล้ไปป่ะวะ นี่สองดอก นี่ของใหญ่เราจะไว้ตรงนี้นะผู้ชมดู หัวคันนาเลยกันของใหญ่ ตรงนี้แล้วกันหัวคันนา ของใหญ่นะครับมาดูใกล้ๆเลยครับ ของใหญ่นะ นี่มาตรงนี้เลย ของใหญ่ครับแล้วต้องดึงออกเลยนะพลาสติกอ่ะ เขาเรียกว่าจุกอ่ะ จริงๆจุกไว้เขาไว้ให้ทำมีก็ได้ผู้ชมถ้าปักพื้นอย่างเงี้ยจุกอ่ะแล้วก็อันนี้เสียบอีกที ใช่ป่าวะ ไม่ได้ผู้ชมต้องผม นี่ของใหญ่สองตัว นี่คือ ตัวแดงหัวแดงนี่คือตัวเล็กกี่โมงแล้วผู้ชม กี่โมงแล้ว
59 จดได้เลย
5 ทุ่ม 59 นะ เหลือเวลา
จุดได้เลย
ปักอีกสองตัว พระก็สวดมาเลยนะผู้ชม นี่
จะไม่ใส่
ดูตรงนู้นเลยดูตรงนู้นเลยดู ครับผมนะครับ ตอนนี้กำลัง 5 ทุ่ม 59กำลังจุดกันมุมหนับมุมหนับ เดี๋ยวรอให้พวกเขาจุดกันเสร็จก่อนแล้วต่อไปเป็นตาของเราเราจะไม่แย่งคิวใคร เราจะไล่ตัวน้อยก่อนนะครับ อย่ากลัว ชมครับ ถ่ายรอบๆดู
จะไม่ถ่ายไว้
นี่นะครับ แล้วถ่ายข้างบนด้วย ด้วย อันนี้คือเวลาเที่ยงคืน แมวดูแมว โอ้โหหมาแมววิ่งเกี้ยวไปเลยครับลูก อันนี้คือของแบบเด็กน้อยนะ
เดี๋ยวพี่โอ๊ตเดี๋ยวเพิ่งขอช็อตนึงก่อน มัน
เป็นไร
เฮ้ย มันเริ่มไม่สวยแล้ววะ แล้วฝั่งบ้านเราจุดยังวะ
อะไรดู จุดกันให้นัวหมดเลยพระก็สวดกันยับเลย มา
เออเอาช็อตจากไอแชมป์ดีกว่าวะ อุ้ย
สัตว์จุดหาแม่งตกใจหมดเลยอ่ะ เอาไปละ
น้องเน่งน้องเน่งน้องเน่ง
เฉยๆดิเอ้าจะเอาคลิปเออ
น้องเน่งน้องเน่งน้องเน่ง
แต่แม่ง
เฮ้ยถ่ายมุมโน้น ถ่ายมุมนู้นน่ะ ใช่เฟิร์สมือ นับสิ
เอาสิ สาธุเราพระอด พระ
ไม่จะเอาคลิปอ่ะไม่คลิปหนูอ่ะจะเอา story เองอ่ะ
ก็ถ่ายเลย
ไม่มันก็อยู่เฉยดิจะถ่าย
ก็ไม่ถ่ายกัน
เอาให้เห็นนี่ไง
ไม่เห็นได้ว่าแกสำดีที่เดิมเมื่อกี้
ไม่เห็นเหมือนกัน
เห็น
เห็นแค่ไอ้แชปโอ๊ย
ก็ถ่ายไกลๆดิถ่ายไว้ดิเฟิร์น ถ่ายไปเรื่อยอ่ะ
อุ้ย
ถ่ายไปดิ
ไม่หมาเห่า มันออกได้ด้วย เอออย่างนี้ได้อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้ อ้าวได้ช็อตสุดท้ายอ่ะ
ไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปด้วย แล้วขี่ 40 บาทพอ
ให้เขาเงียบก่อน แล้ว
ตีก่อนจะร้อน
จะจุดสองตัวนี้
คือตังค์ไม่อยู่แม่มันโต
พี่ว่าตุ๊ดเตรียมวิ่งอันนั้นอ่ะ
ขี่แล้วเนี่ย เตรียมหมอบด้วยเนี่ย ผมจะมันได้
เดี๋ยวมานี่ดิ
บอกเลย
ขอโยก
เสียง
เมื่อกี้อะไรร่วงแถวนี้วะ
มันรู้ข่าวดูเสียงกระเด็นกระดอนอยู่ฝั่งนู้นนู่น
อยู่ ไม่ใช่
นี่ไงเนี่ยเห็นเนี่ย
เออมันอยู่นี่
นี่แหละไว้ลองรางไก่
ลองล้างไกลเลย
นี่ ไปพอก่อนพอก่อน
จุดกันนี่
เฮ้ยขออันนี้ขอช็อตนี้ก่อน
นี่น่าเป็นขวาจุดหรือเปล่า
เพื่อนจะมาถ่ายทางนี้
น้อยมากเลยเนี่ยลบไปเนี่ย คือว่าน้อยไม่ใช่ โอ้ยไอ้นี่คือว่าน้อยนะ โอ้โหแม่งโยน
ไปให้ผู้ชมก็อย่าลืมไปติดตามหนังผมนะ ซีรีส์เป็น The Bomb Survivor ปี 2025 เราชมกันเลยในช่อง YouTube ผม ฟรี ไม่ต้องมาเสียตังค์ที่ไหน ไปชมกันได้เลย Bomb Survivor
ว่าแล้วใส่หัว